สวัสดีครับทุกคนครับและในวันนี้นะฮะอยู่กับเราเช่นเดิมนะครับ ChiangMai Love Home นะครับแล้วก็โอ๊ตฮะสำหรับวันนี้นะผมพาทุกท่านนะครับมาดูบ้านสุดพิเศษอีกแล้วนะครับแล้วก็บ้านหลังนี้เนี่ยคงเป็นบ้านที่ถูกใจใครหลายๆคนมากๆเลยนะครับเพราะว่าเป็นบ้านชั้นเดียวนะฮะแต่มีพื้นที่เยอะนะครับถึง150ตารางวาเลยนะฮะแล้วก็เป็นบ้านพูลวิลล่านะครับคือมีสระน้ำด้วยนะครับตัวบ้านเนี่ยจะอยู่นอกชานเมืองเชียงใหม่นะครับโซนสารภีนะฮะใครที่กำลังมองหาบ้านนะครับนอกชานเมืองนะฮะหลีกหนีความวุ่นวายเนี่ยบ้านหลังนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับที่ดินเยอะมากๆถึง150ตารางวาบ้านแบบนี้เนี่ยออกมาไม่บ่อยนะครับออกมาแล้วส่วนใหญ่ก็จะปิดการขายไปได้อย่างรวดเร็วครับ สำหรับ location นะครับตัวบ้านเนี่ยจะอยู่ในอำเภอสารภีนะครับตำบลท่าวังตาลนะฮะตรงเส้นถนนวงแหวนรอบ3นั่นเองนะครับก็เข้าซอยมาประมาณสัก2กิโลเมตรนะครับจากถนนวงแหวนรอบ3นะฮะก็จะเป็นบ้านนะครับที่สร้างขายอยู่ด้วยกันทั้งหมด9หลังครับ สำหรับบ้านตรงนี้นะครับจะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด9หลังนะครับที่ดินเนี่ยก็จะเริ่มต้นตั้งแต่118ตารางวาจนถึง150ตารางวานะครับตัวบ้านเนี่ยจะมีดีไซน์ที่ใกล้ๆเคียงกันนะครับเป็นบ้านชั้นเดียวเป็นหลักนะครับตัวส่วนของโรงจอดรถบริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยจะสามารถรองรับการจอดรถได้2คันแต่คุณสามารถขยายนะครับเพื่อรองรับการจอดรถเพิ่มเติมได้นะครับไม่มีปัญหาครับ บริเวณโดยรอบบ้านเนี่ยยังมีพื้นที่เหลืออีกเยอะเลยนะครับคุณสามารถปลูกต้นไม้เพิ่มเติมตามที่คุณต้องการก็ได้นะครับหรือถ้าใครต้องการพื้นที่ใช้สอยเพิ่มนะครับคุณก็สามารถขยายตัวบ้านนะครับสร้างห้องเพิ่มเติมได้นะฮะเพราะว่าพื้นที่บ้านเนี่ยเหลือเยอะจริงๆนะครับเจ้าของเขาต้องการให้มีฟังก์ชันพื้นที่เยอะๆอย่างนี้นะครับสำหรับตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการพื้นที่กว้างๆนั่นเองครับ ในบ้านทุกๆหลังนะครับก็จะมีสระว่ายน้ำนะฮะที่อยู่ตรงกลางบ้านอย่างนี้เลยนะครับเพราะว่าเราสร้างเป็นบ้านพูลวิลล่านั่นเองนะครับสระว่ายน้ำเนี่ยจะมีขนาดประมาณสัก 5x6.5 เมตรนะครับแล้วก็ข้างๆกับสระว่ายน้ำก็จะมีส่วนของอาบน้ำนะฮะอาบน้ำล้างตัวนะครับตรงส่วนบริเวณข้างๆสระว่ายน้ำตรงบริเวณนี้ครับ เดี๋ยวถัดมาครับโอ๊ตจะพามาดูบริเวณโดยรอบบ้านแล้วก็ภายในบ้านนะครับตัวบ้านเนี่ยจะมีพื้นที่ใช้สอยนะครับอยู่ประมาณสัก250 ตารางเมตรนะครับคือรวมในส่วนของบริเวณสระว่ายน้ำตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็มีทั้งหมด3ห้องนอนนะครับแล้วก็3ห้องน้ำนะฮะแล้วก็มี1ห้องโถงรับแขกครับพร้อมกับชั้นดาดฟ้าด้วยนะฮะที่จริงตัวบ้านนะครับทุกๆหลังเนี่ยจะคล้ายๆกันดีไซน์คล้ายๆกันแต่ว่ามีบางหลังที่ลูกค้าบางคนเข้ามาจองแล้วก็ขอปรับแบบเพิ่มเติมตรงนี้ก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่ามีบ้านบางหลังที่เรากำลังอยู่ในการก่อสร้างนะครับถ้าคุณมาดูบ้านนะครับแล้วคุณเฮ้ยอยากได้แปลงตรงนี้นะครับอยากปรับตรงส่วนไหนเพิ่มเติมนะครับสามารถคุยกับทีมงานเราได้นะครับเราก็สามารถปรับแบบตามความต้องการของคุณได้ครับ ส่วนแรกตรงบริเวณนี้ครับก็จะเป็นส่วนของโถงรับแขกนะครับคือบ้านเนี่ยจะแบ่งฟังก์ชันแต่ละส่วนออกจากกันเลยนะครับแล้วก็มีทางเดินที่เชื่อมนะครับตรงข้างๆสระว่ายน้ำนั่นเองที่จะเชื่อมไปส่วนของห้องนอนนะครับห้องครัวนะครับส่วนต่างๆภายในบ้านนะฮะคือบ้านเนี่ยเราจะขายเป็นบ้านเปล่านะครับหลักๆเนี่ยจะเป็นบ้านเปล่านะครับคุณต้องมาตกแต่งนะครับลงเฟอร์นิเจอร์เองตามที่คุณต้องการนะแต่ว่าบ้านตัวอย่างก็จะมีนะครับแต่ว่าตอนนี้บ้านตัวอย่างยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่โอ๊ตก็จะมารีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะฮะแล้วก็ตรงบริเวณส่วนนี้นะครับผมจะพาขึ้นไปก่อนนะฮะก็คือจะเป็นบริเวณชั้นดาดฟ้าครับข้างบนของห้องโถง living เนี่ยก็จะเป็นดาดฟ้านะครับที่เราทำเอาไว้คุณสามารถมานั่งเล่นนะครับชมวิวนะฮะบริเวณตรงโซนข้างบนได้ตรงนี้ครับบ้านบางหลังเขาไม่ต้องการดาดฟ้าเขาให้เราทำเป็นส่วนของชั้น2นะครับหรือห้องนอนเพิ่มเติมก็สามารถทำได้นะครับที่จริงตรงนี้เรารองรับนะครับในการต่อเติมหลังคาหรือต่อเติมห้องเอาไว้แล้วนะครับในเรื่องของเกี่ยวกับโครงสร้างเนี่ยเราทำเพิ่มเติมเอาไว้แล้วว่าถ้าคุณต้องการปรับตรงนี้เป็นห้องเนี่ยก็สามารถทำได้ครับถัดมานะครับเดี๋ยวโอ๊ตจะพาไปดูส่วนของห้องครัวก่อนนะครับส่วนห้องนอนเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูทีหลังนะครับตรงห้องตรงนี้นะครับทางซ้ายมือเนี่ยที่จริงตรงนี้เป็น1ห้องนอนนะครับห้องนอนเนี่ยมี3ห้องนะอันนี้ก็เป็น1ห้องนอนใหญ่นะครับทีนี้เวลาเราเดินจะไปส่วนต่างๆภายในบ้านนะครับมันต้องเดินบริเวณทางด้านนอกนะครับเพราะว่าทางเชื่อมต่างๆแต่ละห้องเนี่ยจะอยู่บริเวณรอบสระว่ายน้ำนะครับมันก็เป็นทั้งข้อดีข้อเสียนะครับเพราะดีไซน์บ้านต้องการให้เป็นอย่างนี้ครับ ตรงนี้นะครับเดินเข้ามาเลยตรงส่วนนี้อยู่ท้ายบ้านเลยนะครับก็จะเป็นส่วนบริเวณของห้องครัวนะครับตรงนี้เนี่ยแบ่งฟังก์ชันเอาไว้เลยว่านี่เป็นคือห้องครัวนะครับคุณสามารถมาทำอาหารจัดเต็มนะครับอยู่บริเวณนี้ได้เลยนะฮะที่จริงตรงนี้สามารถวางโต๊ะรับประทานอาหารนั่งกินตรงนี้เลยก็ได้นะครับถ้าใครต้องการนะเพราะเป็นห้องที่ใหญ่มากเราแบ่งฟังก์ชันการใช้งานเอาไว้ให้อย่างชัดเจนนะครับมีเคาน์เตอร์ครัวไว้ให้แล้วฮูดดูดควันนะครับแล้วก็เตาแก๊สฮะแล้วก็บริเวณทางด้านหลังบ้านตรงนี้ยังพื้นที่เหลือเยอะเลยนะครับถ้าใครพื้นที่ฟังก์ชันภายในบ้านไม่พอต่อเติมเพิ่มไปได้นะครับตรงนี้นะครับอีกห้องครัวก็จะเป็นโซนซักล้างนะครับที่อยู่บริเวณโซนด้านหลังบ้านนั่นเองครับ บ้านที่มีพื้นที่เยอะมันก็มีข้อดีคือคุณสามารถมาปรับปรุงที่เหลือส่วนอื่นเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นห้องน้ำนะฮะที่อยู่นอกบ้านนะครับตรงนี้เป็นห้องน้ำที่อยู่ตรงสระว่ายน้ำแล้วก็ติดกับห้องครัวนะครับ ถัดมาครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพามาดูส่วนของห้องนอนนะครับห้องนอนแรกกันก่อนนะฮะตรงส่วนนี้คือห้องนอนแรกนะครับก็เป็นห้องนอนขนาดเล็กๆนะครับตรงนี้จะไม่ใช่ห้อง master นะครับ ห้องนี้นะครับก็จะมีขนาดที่พอเหมาะนะครับแล้วก็จะเห็นวิวสระว่ายน้ำห้องทุกห้องนะครับจะเห็นวิวตรงกลางของสระว่ายน้ำหมดเลยนะครับทุกห้องเนี่ยจะดูแผง private เอาไว้เลยนะครับฟังก์ชันการใช้งานคือถ้าใครมีครอบครัวอยู่กันหลายคนเนี่ยทุกคนก็จะอยู่แบบเป็น private ส่วนตัวนะครับแล้วก็ส่วนนี้คือห้องน้ำนะครับที่เป็นห้องน้ำ connect กับห้องนี้นั่นเองครับ ตัวห้องน้ำก็แบ่งฟังก์ชันเอาไว้ดีนะเห็นไหมฮะแบ่งโซนของอาบน้ำนะครับแล้วก็โซนของสุขาเอาไว้นะครับ ถัดมาครับก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะครับ ตรงนี้ห้องนอนนี้เนี่ยจะอยู่ติดกับโซนห้องรับแขกนะครับ แล้วก็อยู่ติดกับห้องนอนเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ห้องนอนนี้ก็จะมีขนาดใกล้ๆกันกับห้องนอนเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวเรื่องของแปลนบ้านถ้าใครต้องการยังไงนะครับ ติดต่อมาใน Line Official ของเราอีกทีนึงนะฮะ เราจะส่งให้กับคนที่สนใจนะครับ แต่ห้องนอนนี้นะครับ มันจะเป็นห้องน้ำ connect เชื่อมกันนะครับ ใช้ร่วมกันระหว่างห้องนอนเมื่อสักครู่นะครับ คือห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำเดียวเมื่อสักครู่นี้นะครับ ห้องน้ำเดียวกันเลยนะฮะ ก็มีประตู2บานนะครับ เวลาใช้เนี่ยก็ ใครใช้อยู่ก็ต้องดูนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นห้องน้ำใช้ร่วมกัน ถัดมาครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนของห้องนอนใหญ่ ที่สุดภายในบ้านนะครับ หรือห้องนอน master นั่นเอง ห้องนี้จะแยกออกมาจากตัวบ้านเลย จะเดี่ยวๆเลยติดส่วนของโรงรถเลยนะครับ ห้องนี้จริงเนี่ยเรา built-in เอาไว้ให้แล้วนะครับ อันนี้คือ built-in เอาไว้แบบคร่าวๆเอาไว้ให้ว่ามีลูกค้าสนใจอยากให้ built-in ห้องนอนเอาไว้ให้เลย ก็อันนี้ทำเอาไว้ให้แล้ว มีเตียงนะครับ ตู้เสื้อผ้าเอาไว้ให้บางส่วนนะครับ built-in เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็มีทำ lighting ข้างบนสวยๆนะครับ แล้วก็ภายในห้องนอนนะฮะ ก็จะมีส่วนของห้องน้ำภายในตัวที่เป็นห้องน้ำสำหรับห้องนอนนี้เลยนะครับ เพราะว่าห้องนอนนี้คือห้องนอน master นั่นเองนะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจบ้านนะก็สามารถติดต่อเข้ามาเยี่ยมชมกันก่อนได้นะครับ เราก็มีบ้านหลายๆหลังนะที่กำลังทยอยขึ้นนะครับมันเลือกแปลงก่อนนะครับ เลือกบ้านกันก่อนได้เลยนะครับสำหรับใครสนใจก็สามารถติดต่อทีมงานเซลล์ฝ่ายขายของเราได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้นะฮะโอ๊ตแล้วก็ทีมงาน ChiangMai Love Home ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของเรากันด้วยครับสวัสดีครับทุกคนครับ